เหตุผลที่เขาไม่ตอบแชทคุณนะคะ เวลาเรามีแฟนหรือว่ากำลังจีบใครอยู่นะจู่ๆก็ไม่ตอบหรือว่าอ่านแล้วไม่ค่อยตอบอะไรอย่างเงี้ยหรือนานๆทีถึงจะตอบอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นเพราะว่าเขามีคนอื่นเสมอไปนะคะมันมีหลายปัจจัยมันหลายเหตุผลมากแต่ทุกคนก็ต้องเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการสังเกตด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่สังเกตไม่ไม่คิดเองอะไรเลยนึกออกปะแล้วเราก็ติดติต่างไปต่างๆนานาบางทีเราเข้าใจเขาผิดเลยนะคะมันมีเหตุผลเยอะแยะมากมายวันนี้ครูก็เลยลองสรุปสิ่งที่มันอาจจะเป็นไปได้นะคะที่เขาไม่ตอบแชทเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะข้อแรกเลยนะเขาไม่ถนัดพิมพ์ค่ะคุณอย่าคิดนะว่ามนุษย์ทุกคนจะเหมือนกันหมดบางคนเนี่ยพิมพ์ไม่เก่งนึกออกปะบางคนไม่ชอบที่จะพิมพ์เมื่อก่อนครูเกก็ไม่เข้าใจว่าคนไม่ถนัดพิมพ์ไม่ไม่ชอบที่จะพิมพ์เนี่ยคืออะไรมันมีคนแบบนั้นอยู่จริงๆค่ะคือบางคนถนัดที่จะโทรเลยบางคนที่จะถนัดแบบพูด face to face เจอหน้ากันหรือวิดีโอคอลมากกว่าเขาถนัดแบบนั้นมากกว่าพอมาให้เขาพิมพ์เนี่ยเขาไม่ชอบนะคะยิ่งเป็นผู้ชายบางคนนะจะพูดสั้นๆตอบสั้นๆพิมพ์สั้นๆแล้วก็คิดว่าผู้หญิงคงไม่ได้โกรธอะไรอะไรเงี้ยหรือไม่ได้คิดอะไรเยอะคือไม่ได้คิดอะไรเอาง่ายๆเขาเขาแค่ไม่ชอบพิมพ์อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะที่บางคนน้อยอ่ะนึกออกปะคิดไปต่างๆนานาแต่จริงๆแล้วอ่ะที่ครูเกตเคยเจอมาหลายเคสนะก็คือว่าผู้ชายบอกว่าผมไม่ชอบพิมพ์อะครูเกต <laughs> เห็นไหมบางทีผู้หญิงไม่รู้นะคะอ่ะต่อมาข้อที่สองบางทีคุณกำลังไปเจอกับคนโลกส่วนตัวสูงค่ะคือแรกๆเนี่ยไม่มีใครมันจะมาแบบสาธยายหรือว่าบอกคุณหรอกว่าเธอจ๋าฉันเป็นคนที่ introvert ฉันเป็นคนที่โลกส่วนตัวฉันสูงนะฉันรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ฉันได้อยู่กับตัวเองอะไรเงี้ยไม่มีใครมาบอกคุณหรอกแรกๆนะคะแต่พออยู่ไปอยู่ไปเหมือนเขาเริ่มกลับเข้าสภาพเดิมเขาไงเริ่มกลับเข้าโหมดตัวเอง <laughs> เป็นตัวของตัวเองมากขึ้นคือฉันไม่ชอบที่จะไปอยู่กับคนเยอะๆฉันไม่ชอบเจอคนเยอะฉันไม่ชอบคุยกับใครเยอะฉันไม่ชอบไปเจอผู้คนที่แบบว่าปวดหัวมันมีคนแบบนี้อยู่เยอะแยะนะคะแล้วไม่ใช่ว่าเป็นคนแบบนี้เราจะไม่ดีไม่ใช่อาจจะไม่ไม่ใช่คนเลวไม่เกี่ยวเลยเขาเป็นคนแบบนั้นตัวตนของเขาเป็นแบบนั้นซึ่งคนโลกส่วนตัวสูงได้ดีเยอะแยะค่ะเป็นคนที่เป็นผู้นำคนเป็นคนยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยธุรกิจประสบความสำเร็จเป็นมหาเศรษฐีเยอะมากนะคะบางทีเราไปเจอคนแบบนี้ไงแล้วเราไปคิดเอาเองว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่สนใจแชทนู่นนี่นั่นนะคะบางทีเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องแชทไงบางทีเวลาคุณเจอเขาแบบตัวต่อตัวหรือได้แบบเจอกันจริงๆเลยอะไรเงี้ยได้มี activity ร่วมกันนะเขาอาจจะเป็นคนที่โคตร friendly ก็ได้ get ปะอ่ะต่อมาข้อที่สามนะคะเขายุ่งค่ะยุ่งแบบไม่อยากอธิบายค่ะคุณก็เห็นคนแบบนี้ปะล่ะยุ่งจนไม่อยากจะอธิบายอะไร <laughs> แต่ฉันอยากให้คนมาเข้าใจฉันบ้างบางทีนะเวลาเรายุ่งงานจนมากเกินไปเรามีอะไรต้องทำเยอะแยะเยอะสิ่งมากแล้วอีกฝ่ายนึงแบบทำไมไม่ตอบแชททำไมไม่อ่านอะทำอะไรอะมีคนอื่นอยู่หรือเปล่าบางทีคนที่มันยุ่งอยู่เนี่ยมันรำคาญนะคะได้บอกว่ามันรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มันไม่มีอะไรทำหรือยังไงมันจิกยิกยิกอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเห็นไหมเราดิวไม่ตรงกันนะเราไม่เข้าใจกันนะ เราไม่ get ในสถานการณ์ของอีกฝ่าย เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขายุ่งจริงๆนะคะ เราก็ต้องดูงานเขาด้วยว่าเอ๊ะงานของเขาปกติมันต้องทำอะไรบ้าง มันต้องดีลกับใครบ้าง หรือมันต้องได้รับความเครียด หรือต้องจัดการกับอะไรบ้างนะคะ ถ้าเราสนใจในตัวเขาจริงๆอะเราต้องโฟกัสหรือถามไถ่อะไรแบบนี้เขาดูว่าอ๋อเขาต้องเอ่อใช้ความเงียบนะในการทำงาน หรือเขาต้องใช้สมาธิเยอะนะอะไรเงี้ยหรือเขาต้องอยู่กับคนเยอะต้องประชุมต้องอะไรเงี้ยเสียงดังไม่ได้หรือโทรศัพท์ไม่ได้นะเพราะมันมีเหตุผลจิปาถะเลยนะคะอ่ะต่อมาข้อที่สี่ คนที่กลัวการผูกมัด ก็จะไม่ค่อยตอบแชทคุณเหมือนกันนะคือจะไม่แบบสม่ำเสมออะความเสมอต้นเสมอปลายมันจะไม่มี <laughs> เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เริ่มรู้สึกเสมอต้นเสมอปลายหรือรู้สึกว่าเฮ้ย มันมันเริ่มรู้สึกผูกมัดแล้วเขาจะเริ่มเฟดตัวออกเขาจะเริ่มถอย เก็ตไหมคนแบบนี้เขามีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีและเราคิดเหรอว่าเราอาจจะไม่ได้เจอคนแบบนั้นมันเป็นไปได้นะว่าคุณกำลังดิวอยู่กับคนแบบนั้นอยู่นะคะถามว่าเขาผิดไหมเขาก็ไม่ผิดเพราะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกค่ะทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดว่าเออชีวิตฉันจะเอายังไงฉันจะมีชีวิตคู่แบบไหนหรือฉันยังไม่พร้อมหรือฉันยังขอเป็น แนวแบบคุยไปก่อนเป็น friend zone ไปก่อนขอดูใจกันไปก่อนทุกคนมีสิทธิ์คิดเราไม่สามารถที่จะไปบังคับใครได้เลยว่าต้องจริงจังกับฉันแล้วอะไรอย่างเงี้ยต้องให้สถานะกับฉันแล้วถ้าตราบใดที่ตัวเขายังไม่รู้สึกว่าเขาอยากจะผูกมัดกับใครเราก็ไปบังคับเขาไม่ได้ได้ออกไหมเออบางทีคุณก็อาจจะเจอคนแบบนี้อยู่ก็คือกลัวการผูกมัดนั่นเองนะคะต่อมาข้อที่ห้าค่ะ เขามีคนอื่นจริงๆก็อาจจะตอบแชทคุณ ไม่สม่ำเสมอไม่ค่อยตอบอ่านแล้วไม่ตอบอ้าวตอบได้ไงอ่านอ่านได้แต่อยู่กับอีกคนนึงก็ตอบไม่ได้ไงก็เห็นไง <laughs> เป็นผู้สังเกตว่าเออมีข้อความมานะจ้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยตอบนะก็เป็นไปได้นะคะอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเขามีคนอื่นอยู่แล้วเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะมาโฟกัสกับคุณได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนึกออกใช่ไหมถ้าคุณเจอสถานการณ์แบบนี้อยู่นะคะครูคิดว่าพยายามเฟดตัวออกนะจากความสัมพันธ์นั้นอย่าไปหลงเข้าไปในความสัมพันธ์นั้นจนกลายเป็นเรื่องของสามคนหรือสี่คน <laughs> มันไม่คุ้มนะคะเสียพลังงานแล้วก็ทุกข์เนาะเราต้องเป็นคนที่มี mindset แบบ independent thinking นะคะคือเราต้องมั่นใจในสิ่งที่เราเป็นเราต้องมีคุณค่าของตัวเองเยอะๆเนาะถ้าเกิดว่าเราเล่นบทเหยื่อตลอดเราก็จะเป็นคนที่อ้าวโอเคฉันคบสามคนสี่คนก็ได้จ้าอะไรเงี้ยไม่เอานะคะเราไม่ได้สอนให้เป็นแบบนั้นกันนะข้อที่หกค่ะเขาไม่ตอบแชทเพราะเราไม่ตรงสเปคเขาค่ะ <laughs> บางคนนะมักจะคิดว่าอุ้ยฉันนี่แบบไปแบบอย่าง perfect ไปแล้วนะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงแบบอ้าวหลังเจอกันแล้วทำไมพอ ส่งข้อความไปแล้วไม่ตอบเงียบไปเลยเกิดอะไรขึ้นน่ะเสีย self ถูกไหม <laughs> จริงๆเนี่ยบางทีนะคนอะเวลาเรา เราแชทเราคุยอะไรกันเนี่ยค่ะอ่ะคุณเกิดไปนัดเจอใช่ไหมแต่ตอนแชทนี่มันแบบ มันมีเสน่ห์มันน่าตื่นเต้นอะพอเจอตัวจริงปุ๊บพอกลับมาปุ๊บไม่คุยแล้วอะไรเงี้ยเกิดอะไร อันนั้นเนี่ยบางทีมันเกิดจากการที่ระหว่างที่เราสนทนากับเขาหรือเราคุยอะไรกับเขาเขาอาจจะเห็น mindset บางอย่างที่เขารู้สึกว่าเออน่าจะไปกันไม่ได้จริงๆหรือมันอาจจะเห็นวิธีการอะไรบางอย่างที่ตัวเราอะหรือความเป็นเราอะค่ะณวันนั้นอะต่อให้เราจะไปแบบ perfect ไปแล้วนะเขาก็อาจจะเห็นอะไรบางอย่างที่มันไปกันไม่ได้หรือเขาไม่ชอบจริงๆมันไม่ใช่สเปค <laughs> คืออย่าไปคิดว่าฉันสวยแล้วหรือฉันหล่อแล้วแล้วมันจะตรงสเปคไปซะทุกคนมันเป็นไปไม่ได้นะคะแล้วคุณก็ไม่ได้ผิดด้วยนะเรื่องสเปคเนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันมันพูดยากนะไม่ใช่ว่าอ๋อแม้หน้าตาแบบนั้นแล้วจะต้องสเปคกับคนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยต้องมีคนชอบเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่จริงค่ะไม่งั้นคนเรามันก็ ชอบคนเหมือนกันหมดแล้วจริงไม่จริง เนี่ยสเปคเป็นเรื่องสำคัญนะ บางคนชอบเอ่อคนที่แต่งตัวแบบสบายๆถูกไหมไม่ชอบผู้หญิงแบบแต่งมีเครื่องสำอางเยอะไม่ชอบเลยอะไรเงี้ยพอมาเจอกันแล้วเครื่องสำอางเยอะมาก แดงไปทั้งหน้าแบบชมพูจ๋ามาเลยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ชอบแต่บางคนที่ชอบผู้หญิงแต่งหน้า แบบโอ้โหตาแบบสวยๆปากสีสดๆมาเนี่ยโดนใจมากนึกออกปะมันสเปคไม่เหมือนกันนะคะหรือบางคนแค่แชทกับคุณนะ เขารู้สึกว่าจากการแชทฉันรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้แล้วมันรู้สึกไม่ใช่คนที่ฉันต้องการมันก็เกิดขึ้นได้ไงเพราะเหมือนอย่างที่ครูบอกอ่ะมันมันไม่ใช่ว่าร้อยพ่อพันแม่เข้ามาในชีวิตเราแล้วจะชอบเราทุกคนมันเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำใจเรื่องนี้ด้วยอย่าไปคาดหวังอะไรที่มันมากเกินไปนะถ้าเขาไม่ตอบแชทนะคะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นเหตุผลตามข้อหกนี้นะคะอ่ะโอเคอันนี้เป็นสิ่งที่ครูเกรซเอามาฝากทุกคนนะคะใครที่อยากจะได้แบบ ประโยคในการแชทจีบผู้หญิงนะอ่ะอันนี้เป็นเป็นอีบุ๊กนะคะที่ครูเกรซทำไว้ให้ก็มีเหมือนกันแต่ว่าเป็นสำหรับคนที่ต้องการจีบผู้หญิงนะคะก็ผู้ชาย ที่ไม่รู้ว่าจะคุยกับผู้หญิงยังไงในในแชทอ่ะก็สามารถมาเอาอีบุ๊กอันนี้ได้ซึ่งครูเกรซได้รวบรวมไว้ประมาณหนึ่งร้อยกว่าประโยคนะคะในการพูดคุยกับผู้หญิงที่คุณต้องการจีบด้วยตอนแรกจะเข้าไปหายังไงอ่ะพูดยังไงอ่ะทักไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าการทักไปแรกๆอะค่ะของหลายๆคนนะมันแป๊ก แป๊กคือ บางทีผู้หญิงก็คือ delete คุณไปเลยบล็อกคุณไปเลยนะคะคุณยังไม่รู้เลยว่าคุณผิดอะไรแค่ทักไปแค่นี้ทำไมเธอถึงไม่ชอบฉันมันเสีย self บางทีเนี่ยเราเรามันไม่ใช้ศิลปะในการเข้าหาคนน่ะมันก็เป็นไปได้ที่เขาจะ reject คุณออกนะคะเพราะฉะนั้นก็ มาลองเอาในอีบุ๊กอันนี้แล้วก็ได้นะครูเกรซทำตัวอย่างไว้ให้เยอะนะคะว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์เริ่มต้นจีบเนี่ยจะทักเขาไปว่ายังไงดีจะเริ่มคุยอะไรกันสิ่งที่ต้องห้ามในการที่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะมีอะไรบ้างนะคะบางคนไปพูดมันมันไม่เข้าหูอ่ะนึกออกปะพูดแล้วแบบแชทมานี่แบบพูดแชทอะไรอ่ะฟังไม่ได้เลยไม่ชอบเลยก็อาจจะเป็นไปได้นะบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้ผิดอะไรอ่ะเราเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาไม่ชอบอ่ะแต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าผู้หญิงไม่ชอบอะไรคุณก็มาดูในอีบุ๊กอันนี้ครูเกรซทำไว้ให้หมดเลยข้อห้ามที่ห้ามพูดถึง ประโยคที่ชวนคุยตอนเริ่มต้นจีบมีอะไรบ้างนะคะหรือประโยคชวนคุยในระหว่างที่เริ่มจะแบบเออชอบชอบกันแล้วอะไรเงี้ยมีอะไรบ้างมีเยอะเลยนะอ่ะโอเคติดต่อแอดมินไปได้นะคะที่ช่องทางที่ครูเกรซขึ้นให้นะคะแล้วก็รับราคาไปเลยนะเพียงราคาโปรแค่แปดร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะคะจากราคาราคาเต็ม หนึ่งพันเก้าร้อย ค่ะโอเคนะคะอย่าลืมแบ่งปันความรู้นี้กับเพื่อนๆของพวกเราด้วยนะคะ